ถือเป็นอีกคู่ที่แฟนๆหลายคนชื่นชมในมิตรภาพสำหรับคู่อดีตแฟนเก่าที่กลายมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่าง อเล็กซ์ เรนเดล และเต้ย จรินทร์พร
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ล่าสุด ทางด้านฝ่ายชายได้ออก มาเปิดใจถึง
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ประเด็นที่หลายๆคนเชียร์ให้กลับมาคืนดีลมพัดหวนกันอีกครั้ง
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
ว่า คงเป็น ไปไม่ได้เพราะตน มีแฟน อยู่แล้ว
See you in the next life, hope to be a better me.
แม้ว่าจะยอมรับ
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ว่าเขินทุก ครั้งที่มี โปรเจกต์ ร่วมกันหรือได้ร่วมงาน กัน
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
ซึ่งตน มองว่าหาก ทำงานคู่กันจะส่งสาร ให้กับคนทั่วไป
Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
เกี่ยวกับการอนุรักษ์ ป่าไม้ได้มากกว่า
I could walk, see, hear, I should celebrate.
ความสัมพันธ์
Think I could change my mind, maybe elevate.
ตอนนี้มัน เป็นเพื่อนกันไปแล้วเป็นเพื่อนกันจริงๆความเป็นเพื่อนยังไงก็เป็นได้ยาวๆทางด้านแฟนสาวของตนเองก็เข้าใจดีแม้ว่าจะมีข่าวกับเต้ยออกมาบ่อยๆก็ตาม